สวัสดีค่ะวันนี้แม่อุ๊มาลงพื้นที่นะคะพอดีลูกค้าคลองสามสิบเอ็ดนะคะก็วันนี้มีการนัดเอาเสาไฟฟ้าลงเนาะอุ๊ก็เลยจะมาอัปเดตโครงการให้เพื่อนๆดูนะคะว่าโครงการของเราที่ปิดไปแล้วเนี่ยพัฒนาถึงไหนแล้วก็มีหน้าตาเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ แปลงนี้พี่เขาซื้อทั้งหมดสองแปลงก็คือสี่ไร่นะ เนี่ยค่ะก็มีลงห้องน้ำนะคะแล้วก็เมื่อคืนมากางเต็นท์นอนที่นี่นะคะ เขาบอกว่าบรรยากาศดีมากมาถึงห้าทุ่มก็คือแบบไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยสบายนะคะ นี่ก็เริ่มลงต้นไม้แล้วนะคะ
นี่แหละความสุขอะฮะ
ความสุขนะ
อยู่ที่กรุงเทพไม่ได้ทำอย่างนี้หรอก
ใช่ไหม
ใช่
เดินห้างเที่ยวห้างใช้เงิน
ใช่เมื่อคืนเลยออกมาแต่
<laughs>
เลิกงานแล้วมาเลยไง
เออไม่ต้องไปเสียเวลาว่าจะไปไหนอยากทำอะไรก็ลงมือทำเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เช้าเช้ามันมาทำให้สบาย
ค่ะ
อากาศมันดีแล้วลมมันเย็น
ตื่นกี่โมงคะวันนี้
ฮะ
ตื่นกี่โมงคะวันนี้นอนนี้
อุ้ยผมตื่นเช้านะแต่เมื่อเช้าเมื่อคืนนอนประมาณเที่ยงคืนแล้วมั้ง
ค่ะตีห้านี่ก็ฟ้าเปิดแล้วนะ
อ่า
สบายสบายเลยนะ
โอ้แต่ที่นี่นกเยอะมาก
ค่ะ
เช้ามานี่อู้ ไม่รู้พันธุ์ไหน หลายพันธุ์เหลือเกิน
<laughs> ตื่นได้แล้วบอกตื่นได้แล้วนกนกเรียก
โอ้นกเยอะจริง
ค่ะมันใกล้เขาใหญ่นะพี่เนาะ
ๆครับ
เป็น
นกเยอะจริงๆไม่รู้นกประเภทไหนบ้างกี่ประเภทไม่รู้
นครนายกก็ขึ้นชื่อเป็นเมืองนกอยู่แล้วแหละ
อืม แต่ก็มีความสุขดีนะมัน คือที่ผมชอบคนหนึ่ง รอบข้าง
ค่ะเป็นไงคะ
รอบข้างเนี่ยเพื่อนบ้านอะไรเขาก็ลุงอะไรเขาก็ดี
เขาก็เดินไปมาหาสู่เราใช่ไหมพี่
อ่าใช่เขามาคุยบ่อยวันนี้ไม่รู้จะโผล่ไหมวะนะ
เออ <laughs>
ไอไอ ไอพ่อของผู้ใหญ่
ค่ะอันนั้นก็คือบ้านนั้นก็เป็นบ้านผู้ใหญ่นะ
บ้านนี้แหละเขาก็มาบ่อย มาคุยบ่อย
เขาก็ให้คำแนะนำเนาะคนพื้นที่เนาะ
แล้วก็ อืม พอมาคุยเรามีเพื่อนบ้านที่ดีไง
ค่ะบอกเลยว่าหันบ้านที่ไหนดีแถวนี้เขาบุกคันที่ไหนเขาให้ข้อมูลหมดเลย
ผมอยู่แถวนี้ก็คนแรกรู้จักพระเจ้าครึ่งไง
ค่ะ
ซึ่งเขาก็อืมดีแล้วไอ้เจ้าไอ้เบอร์
ใช่ พี่ปุ๊กพี่อาทิตย์ค่ะ
แปลงเก้า เขาก็ ติดสอยห้อยตามรถตลอด <laughs> มีอะไรก็
<laughs> กัลยาณมิตรนะพี่เนาะ
เออคุยกันไปคุยกันมานั่นแหละ
คือ ที่ดินดีว่าดีแล้วที่ดีก็เพื่อนบ้านดีนะพี่เนาะ
แต่อันนี้ยังไม่รู้จักยังไม่รู้จักเขาก็ไม่เป็นไรแหละสักวันหนึ่งเรา
ค่ะ
ต้อง
เดินไปมาหาสู่กันตอนนี้มีเก้าแปลงเนาะเก้าล็อก ก็แปดหลัง ค่ะ เก้าหลังแหละเพราะแปลงแปลงนั้นเขาแบ่งครึ่งก็คือเก้าเก้า มีเพื่อนบ้านเก้าหลัง
เก้าหลัง
ค่ะเก้าหน้าเก้าหลัง <laughs> ฝั่งตรงข้ามนี่เขาเดี๋ยวก็พัฒนาเพิ่มอีกนะพี่แต่ว่าเขายังไม่
เมื่อไหร่อ่ะ
ยังไม่สรุปราคาเขาอาจจะแบ่งขายก็ได้ค่ะ
เราจะแบ่งกันได้
เอออาจจะมีเพื่อนๆพี่ณรงค์ศักดิ์มาอยากอยู่ด้วย
อยู่อย่างเงี้ย อยู่แล้ว
นี่กลับวันไหนคะเนี่ยมาวันศุกร์กลับวันไหนคะเช้าวันอาทิตย์
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อ
เพราะว่า ต้องรอของวันนี้มาเดี๋ยวมาลงบ้านอันนี้ที่ทำพื้นนั่น
ค่ะ ค่ะ
ในห้องเก็บของเข้า แล้วก็พวกอุปกรณ์ก่อสร้างเข้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอาลูกน้องมาทำต่อ
อ๋อ อืม
ทำกันจุกกระจิกเรื่อยเพื่อหวังวันนี้ว่าไฟฟ้าจะมาปักเสาข้างในนี้ไง
ใช่ใช่ที่นัดกันไว้เนาะหนูก็มาดักไฟฟ้าเหมือนกัน
ถ้าปักข้างในปุ๊บเราก็ไม่ต้องลากสายข้ามถนน ได้